ว่าหันเป็นที่ฝนตก
มาแล้วพี่น้องเอ้ยช่องหวินบ้านโซงพาเลาะ โอ้เวทีใหญ่กว่าเก่าแคบกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เห็นบอกว่าสิ ว่าสิเอา
แต่จะได้คนนั่งมาสินั่งพ่อมันนี่
มือแรกเบิ่งหมอลำอย่างเดียวว่าซั่น
แคบคักแท้
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันลุ้นกันอีก
นี่ตั้งให้ไกลกัน ที่เวทีมาไกลไปเลย
สงสัยมือแรกหนาว
พี่น้องเอ้ย
ตามพี่น้อง เริ่มอ่อนตะวันนอนเนาะ พี่น้องเฮากัน
อ่ะได้ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องเอ้ย
อ้าวเพิ่นบริจาคคุณพ่อพิมพ์เนาะ
ทีมคนไหว คำผลร่วมมิตรพี่น้อง
ทำบุญรวมในมือนี้หนึ่งร้อยโอ้ลูกไผ่ ลูกไผ่ทำบุญให้ปู่บ่โอ้ครับผมฮ่าฮ่าเชิญครับเชิญเชิญอ่าอ่าคุณแม่เนาะ
คำผลร่วมมิตรมาแรงเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ว่าจะเป็นคุณแม่เอี่ยม
บันส่ง
เอี่ยมปฐมมาบ่
บรรยากาศ
บ้านข้อ มีโอกาสทำบุญให้
เจอกันด้วย มาแรงน้องบาส
โอ้ขึ้นเพิ่นว่า พลังใช่พลาใช่ครับผมอ่ะขอให้ มารับเอากองบุญน้ำแม่เฮาเด้อเพิ่นเป็นลูกไผ่ทำบุญหาปู่
คนไหวพี่น้อง
ขอให้มี ขอให้มารับเอากองบุญน้ำแม่ แม่เอี่ยมเนาะ ผู้ว่าหันกับแม่เอี่ยมแล้วก็มีแม่ แม่ยังเด้อ โอ้แม่สุขแม่สุขบ้านน้ำยืนนี่ร่วมบริจาคเอี่ยมก็ว่าสิเป็นแม่สุข
พี่น้อง คนไหวลายแห่งมันนี่
การโมทนา แก่สระมีแต่
คนไหวคำพุนรวมมิตรพี่น้อง
งานเจ้า
จวดคือเก่าจวดคือเก่า
ไปมาทางหน้าทางยาว คอย
มาพี่น้องไก่เคียงเด้อมาเด้อจังหวัดบ้านโซง
ขอให้คุณแม่นั้นตาแดงแจ่มใส แม่ได้ได้ ของยาได้ความจำลาคือเท่าดูเขาตา แม่เขาก็ได้ สาธุเด้อขอให้คุณแม่ ทุกคนทุกคนเจริญมีอายุวันนะสุขภละในช่วงนี้ผมจะ
อืม
คุณท่านอาจารย์ ก็จะเป็นมนชัย ใช่
แอร์แรงคือกันครับพี่น้อง โอ้วันนี้หัวหน้าทีมงานเขา หัวหน้าผู้นำทีมงาน เจ้าของกัน พี่น้องเอ้ย เจ้าของคำผล ผู้อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จ ขนาดตั้งเวทีมาทันแล้วพี่น้องเอ้ยปูสาดแล้ว ปูสาดแล้ว โอ้ เอาหน้าห่านเลยตัวไหนเนี่ย สอดแจ้งกักแน่นอนครับเนาะ
ผมบ่ได้สอดแจ้ง
บ่สอดแจ้งอยู่ดอกวันนี้มื้ออื่นก็บ่ได้
แต่มื้อแรกนี่แหละสิสอดแจ้ง
มื้อคืนได้สอดแจ้งบ่ครับ
มื้อคืนนี่บ่ครับก็อยู่ประมาณฮอดตีสอง
โอ้ตีสองมื้อนี้สอดแจ้งเนาะ
แล้วมื้อนี้เนี่ยสิสอดแจ้งว่ามันวันศุกร์
แม่น <laughs>
มื้อคืนนี่บ่ได้สอดแจ้ง
แต่มื้อนี้เราสิจวดแห้ง สิจวดก็เมื่อคืนนี่ดอกคิดว่า ไปได้ก็สอดแจ้งครับพี่น้องครับปูสาดแล้วเด้อ
สี่แท้นอน
ครับผม
เส้นหนาห่านผู้ดีมันบอกว่า
เอาสองหรือยัง เอาสองหรือยัง
สอดแจ้ง
อันอุไรอุไรยายแต้วจะมาถ่ายรูปกับพระเอกพระเอกยังไม่มาเขามารถส่วนตัวดูสิ
เวที พุ่นไปไทยกับหัวหน้าก็ได้นะพุ่นหัวหน้ามาน่ะ
อันฉันมาเฝ้าเลยเด้อนี่ฉันมาเฝ้าเลยเด้อเนี่ย
นี่ พุ่นกับไปไทยกับเจ้าของวงอยู่พุ่น
มึงที่ละเนี่ย ปวดบักไงแห้ง
<laughs> เจ้าของวงก็ได้ พี่น้องเอ้ย
แย่เขาพูดอาจจะละแย่ฉันท่านเขาอยู่บ่
เออรถตัดตัดตัด รถสิออกเด้อรถสิออกบ่
ลำโพงข้างนี้เนาะเออ
นะคะมาดาม
โอ้ยรถเข้ามาเหรอ
เขาก็จะเหยียบเราตายแล้วค่ะมาดาม
รู้สึกว่าจะอนอัวเขาเลยนะเธอ คน
อืมหลัง
คนอัวหมอลำเลยนะค่ะมื้อนี้ยันบ่ท่านเขา ใจบ่ค่อยรัก
<laughs>
ประมาณคนไหน
คนพี่น้องเฮ้ย ไกลแล้วประมาณ โอ้ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วได้พี่น้องเอ้ย เวทีนี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
มาอีกแล้วบ้านใด
นี่แม่ บันดับเชิงนี่ มีจังพอดี น้อยแถวดับ โอ้พี่น้อง บรรยากาศ